มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้มันมาจาก ที่คนถามมาเยอะมากเลยเรื่องผีเนี่ยมันมีไหม เรื่องวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์เนี่ยมันเข้ากันได้ไหม ผู้กองเบนก็ ใครเคยดูคลิปผู้กองเบนผู้กองเบนดังมากเลยนะผู้กองเบนเนี่ยก็ยังนำเสนอให้รู้ว่าบาปบุญมีจริง ผีสางเทวดามีจริง แต่ในมุมของผมเนี่ยผมจะพูดอีกมุมหนึ่งให้ฟัง เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว อันนี้คือผมพูดในมุมของวิทยาศาสตร์นะผมนี่วิศวะเต็มขั้นเลยแต่ผมจะบอกให้ฟังว่าผมเจออะไรมาบ้าง เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย คุณแม่ผมป่วย คุณแม่ผมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะตอนนี้ผมอยู่ด้วยกันตอนประมาณเอ่อเป็นวันสงกรานต์นะผมไปที่บ้านคุณแม่ผมป่วยเนี่ย แล้ว ไข้ขึ้นสูงมาก หาสาเหตุไม่เจอ ไม่รู้เป็นอะไร ไปหาหมอโรงพยาบาลที่จังหวัดนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทีนี้ ผมก็เลยอาสาเนี่ยพาแม่มาที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ ประเด็นคือโรงพยาบาลที่กรุงเทพเนี่ย ก็ตรวจเอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์เอ่อ ซี ที สแกน ทำทุกอย่าง ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไข้ขึ้นสูงมากหมอก็บอกว่า มันคือติดเชื้อในกระแสเลือดคือติดเชื้อในกระแสเลือดนี่ร้ายแรงมากแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะไม่รู้ต้นเหตุ ไปที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ก็หมอก็ให้ยานะครับเพื่อบรรเทาอาการก็ดีขึ้นบ้างนะครับทีนี้ ประเด็นคืออยู่ที่ว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคน จัดการเรื่องการสร้างโรงรถ มันจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ที่ดอนเมืองนะคุณแม่ผมเนี่ย เป็นคนอยากทำโรงรถให้พี่สาว ก็เลยจัดแจงเนี่ยทำ โรงรถเลย เทปูนนะทำหลังคาสูงขึ้นไปเลย ทีนี้ประเด็นคือ พอเวลาแม่ป่วยเนี่ย ทั้งหมอดูทั้งพระ ทั้ง การทรงเจ้าก็ตาม บอก บอกมานะบอกผ่านญาติพี่น้องมาบอกผมมาบอกทุกคนมาว่า เฮ้ย แม่เนี่ยที่ป่วยเนี่ย เป็นเพราะผีมันทำ ต้องไปแก้ที่ผี ไม่ได้มาแก้ที่แม่ ไอเราเนี่ยโอเคเราเป็นลูกนะให้ทำอะไรก็ทำผมก็ขับรถไปที่วัดเล่งเนยยี่สองนะ อยู่ที่ หน้าถูแถวผมไปทางนนทบุรี ไปเอากระถางธูปนะกระถางธูปแล้วก็ไปเอาขี้ธูปของธูปที่จุดไหว้เจ้าแม่กวนอิมไปขอท่านมามาผสมให้แม่ดื่มนะครับแล้วก็ไม่รู้แหละก็ประคองอาการคุณแม่ไปคือตอนที่บ้านพ่อนี่ก็ กังวลมากนะครับผมก็อยู่กรุงเทพกับแม่กับพี่สาว ทีนี้ ในระหว่างที่ทำเนี่ย ทำตามที่เขาบอกเนี่ยก็ทำทำเป็นลูกอะทำอะไรได้ก็ทำในทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าให้เตรียมนะจะต้องตัดม้ามนะน่าจะเป็นมีจุดอะไรที่ม้ามหรือเปล่าเลยก็ตามอ้าวทำอะไรทำเตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับทางด้านไสยศาสตร์ทำแล้วไม่ไม่ได้เสียหลายอะไรอะ จะไปทำก็ทำ ทีนี้ประเด็นสำคัญคือ เขาบอกว่าแม่ผมเนี่ยไปเป็นคนสร้างโรงรถนะแล้วมันขวางทางเดินเปรต ประเด็นคือ แม่ไม่ได้เป็นคนสร้าง แม่เนี่ยจ้างคนมาสร้าง แล้วเงินเนี่ยเป็นเงินผมไม่ได้เงินแม่ ถามว่าเปรตมันรู้ได้ไงว่ามันจะไปเล่นใคร ถูกไหมเปรตฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอแม่เป็นคนบอกว่าอยากสร้างแล้วก็ไปเล่นแม่ผม อ่ะเขาบอกว่าโอเคมันไม่ได้เกิดจากแม่มันเกิดจากเปรต เปรตที่ดอนเมืองนี่แหละผมก็ไม่รู้ว่าดอนเมืองเนี่ยนะมันอาจจะมีสิ่งก่อสร้างเยอะนะเปรตเลยเดินหลบไม่ได้อาจจะต้องเดินผ่านทางเดิมแหละอ่านี่ประเด็นสำคัญ ผมก็เลยมาที่บ้านไม่เคยทำอะไรให้กันไม่เคยไปรังแกกันถ้าพูดถึงในกรณีของเปรตและผีสางนางไม้มีจริงนะไม่เคยทำอะไรให้กัน แล้วทำไมต้องมาทำร้ายกัน ผมก็ โอ้วิทยาศาสตร์ครับเต็มขั้นเลยไปหยิบธูปมา ของไหว้เต็มชุดสำหรับให้เปรตกิน ไปตั้งตรงทางสามแพร่ง เสร็จแล้วก็เอาธูปเนี่ย จุดธูปหนึ่งดอก ยกมือพนมเลยนั่งไหว้ พูดอย่างสุภาพว่า แม่กูทำอะไรให้มึง มึงรู้ได้ไงว่าโรงรถนี้แม่กูสร้าง แล้วทำไมต้องทำลายแม่ อันนี้คือสิ่งที่พูดแล้วก็บอกว่าขออย่างอย่ามายุ่งกับแม่ทำอะไรให้ทำ ที่ตัวผม พอปักธูปเสร็จปุ๊บ เอ่อคุณน้าข้างบ้านบอกว่าเฝ้าด้วยเฝ้าด้วยอย่าให้หมามากินอาหารของ ของของผี นะ ผมก็หันไปบอกว่า ในตามหลักการแล้วเนี่ยถ้าสามารถทำให้คนนู้นคนนี้ป่วยได้เนี่ยเป็นนู้นเป็นนี้ได้เนี่ย แค่หมาจะมากินเนี่ยไล่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมอันนี้ผมพูดถูกไหมไม่ได้พูดถึงในกรณีลบหลู่นะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพูดให้ฟังผีเนี่ยผมรู้ว่ามีจริง เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงบาปบุญมีจริงอันนี้ผมบอกไว้ก่อนใครที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์เรื่องผีอย่าเพิ่งแอนตี้ผมในคลิปนี้ผมเชื่อว่ามี แต่ในคลิปนี้ผมจะพูดให้ฟังในเรื่องของความเป็นจริงในเรื่องของหลักการและเหตุผล ไม่ใช่เราไปงมงายอะไรเออเขาบอกว่าผีมาทำเรามันมาทำเรื่องอะไรเราเคยไปทำอะไรมัน ถ้าเกิดว่าเราเคยไปฆ่าเขา แล้วเขามาล้างแค้น อาจจะใช่ แต่นี้เนี่ยแม่ผมครอบครัวผมไม่เคยไปทำอะไรใคร ทำบุญให้ เอ่อกรวดน้ำให้ทุกๆอย่าง แสดงว่าไม่มีเหตุผลในทางหลักการไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายกันถูกไหมครับ ในคลิปนี้ ผมบอกในมุมมุมนี้ให้ฟัง นะ หลังจากที่ ผมทำดังนั้นนะไปไหว้ไปพูดตรงๆกับท่าน ท่านผีท่านเปรตทั้งหลาย คุณแม่ผมเริ่มอาการดีขึ้น นั่นไง ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะ ไสยศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์แต่แม่ผมอาการดีขึ้น แล้วแม่ผมก็หายหายโดยยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร แล้วสุดท้ายพอหายออกจากโรงพยาบาลมาบอกแม่ก็ไปเอ่อ follow up ที่ศิริราชหมอประจำแม่ก็เริ่มไปเป็นคนไข้เข้าไปใหม่ไปที่ศิริราชเริ่มเข้าไปตรวจใหม่หมอศิริราชบอก ดูอาการแล้วมันแบบ มันไม่มีอาการบ่งชี้ที่จะเป็นอะไรที่รุนแรงเลยอะ แม่ก็แปลกเหมือนกันแต่ตอนที่แม่เป็นที่เป็นหนักมากหนาวสั่นไข้ขึ้น แต่พอตอนพออาการดีแล้วแล้วไปศิริราชไปเช็ค ไม่มีจุดบ่งชี้เลยจนวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยประมาณสองปีกว่าแม่ผมยังสบายดีแข็งแรงดี อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เล่าให้ฟังที่ไม่ได้ให้งมงายแล้วก็ไม่ได้จะบอกว่าไม่เชื่อเรื่องผี เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะบอกว่า ทำไมผมถึงเชื่อว่าผีมีจริง ผมเจอมากับตัว ขอบคุณครับ